ปัญหานี้จะหมดไปถ้ารู้เรื่องของน้ำเยี่ยวของคุณ แล้วก็เรื่องของขี้ของคุณ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะครับ คือว่าเยี่ยวของคุณต้องใสตลอดเวลา ถ้าไม่ใสคุณต้องกินน้ำให้ได้วันละ สองถึงสี่ ลิตร เยี่ยวของคุณถึงจะใสนะครับ แต่สิ่งที่ครูฟิลิปบอก และสำคัญที่สุดนั่นคือขี้อีก ขี้ของคุณต้องสวยเหลืองอร่าม แล้วก็ต้องลอย ถ้าขี้คุณไม่เป็นเช่นนี้บอกเลยนะครับว่าภายในคุณเริ่มไม่ดี คุณนะครับต้องปรับเปลี่ยนเรื่องการกินให้ดี เพราะนี่แหละครับคือสิ่งที่จะบ่งบอกถึงสุขภาพของคุณ ถ้าคุณรู้สองเรื่องนี้ สังเกตสองเรื่องนี้ให้เป็น คุณจะไม่ป่วยอีกเลย ขอบคุณครับ